กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคนเนาะว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศเนาะบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวยาวสิไปบ้านดงบักยางพ่อแม่พี่น้อง เมืองอาจสะพังทองเนาะเพราะว่ามีพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นส่งของเสื้อผ้าเด็กน้อยมาให้บ่าวยาวเนาะเคสที่พ่อน้องเด็กน้อยที่พิการนะพี่น้องที่เพิ่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้อะเนาะก็เคสนี้ก็หนักอยู่พี่น้องก็ยังบ่มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องคิดเห็นใจเคสนี้ก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็น่าสงสารหลายแหละพ่อแม่พี่น้องบ่าวยาวก็อยากช่วยเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ก็เพราะว่าบ่าวยาวก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยเนาะพี่น้องก็มีหน้าที่ไปถ่ายคลิปเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นทุกๆคนเนาะซอยบ่ซอยก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมอยู่บ้านดงบักยางกันเลยเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องบ่าวยาวก็มาฮอดเฮือนซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่าวยาวสิเอาเสื้อผ้าแต่บ่าวยาวเอาขึ้นไปแล้วพี่น้องเสื้อผ้าก็เพราะว่ามีพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเนาะส่งเสื้อผ้ามาให้เด็กน้อยบ่าวยาวก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นทำหน้าที่ให้สำเร็จเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคพี่น้องไปหาเพิ่นเลยกันจ้าสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยอันนี้ก็ลูกเจ้าบ่เนี่ย
โดยแม่นน่ะ
แม่น
อ๋อเจ้า
ลูกกอกแล้วนี่จ้ะ
โดยโดยแป๊บหนึงเด้อยังไม่ได้ไปหาหมอเทื่อเนาะ
ยังแหละบ่าว
พาแม่แล้วไปใช่ไหมเนี่ย
ไปเฮ็ดเวียกไปดำนา
นอนนาโคก
นอนนาโคกว่ะ
สองสามมื้อ
อ๋อ
เพิ่นบ่อยู่
เจ้าเจ้า
สองสามมื้อแหละเพิ่นไป นอนประจำแหละยากแล้วก็ยังแต่ครอบครัวนี่แหละ
อันนี้ลูกผู้ใด ลูกเจ้าบ่
แม่น
ผู้ใดคนใหญ่
อันนี้
คนนี้เนาะ
แม่น
จ้าจ้า
อันนี้ที่สองที่สาม
โดย
ลูกชายสองคนลูกหญิงหนึ่งคน
เจ้าอันนี้ผู้ชายกับผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่
แม่น
อ๋อเอาเครื่องนั่น
อืม
เป็นผู้หญิงใช้ได้อยู่บ่เนาะ
ได้หมดแหละ สาธุแหละ ได้เครื่องของมาเพิ่น
เพราะว่าอันนี้นะสิเป็นหมอนเนาะพี่น้อง
เออ แม่
หมอนให้น้อย เดี๋ยวขออนุญาตได้พี่น้องเดี๋ยว
ได้รับแล้ว
จะ
ได้รับจากได้รับจากเพิ่นนะ
จับเลยจับเลย
โอเค
เป็นหมอนเพราะว่า
ว่า
เพิ่นเป็นลูกผู้หญิงเครื่องสิเป็นผู้หญิงเนาะ
เออ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอาจจะมีผสมประสานกันมาอยู่แล้วมั้ง
อืม
เลือกเบิ่งไอ้ไอ้
ใช้ได้หมดผู้หญิงผู้ชายก็
เจ้า
เออบ่ติดอก กะแลมได้นงเอ้ย
โดยอันผู้บ่แม่นผู้นี้ใช้ได้เยอะเนาะบ่ได้แล้วเนาะผู้นี้ใช่ครับ
เอ เอแล้วก็ต้องทำ เอเป็นชุดเลย
<laughs> เฮาคิดว่าเด็กน้อยผู้หญิง
ไปใช้
ใช้ได้ยิ่งเสียยิ่งได้ใช้ได้หมด
ไปใช้ย้อนแล้วนี่ก็เออ
เจ้าเจ้า
ใช้ได้หมดแหละ คะแนนได้ใช้
คำว่าพ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจก็ว่าครอบครัวนี่เพิ่นเป็นหยังก็เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าของบ่ยาวแล้วเนาะคืออ้ายเลา เป็นอัมพาตพี่น้อง ย่างบ่ได้ ก็ <laughs> ลูกสามคน
คือเห็นนั่นแหละ
เพราะว่าเจ้า
คือเห็นนี่แหละพ่อแม่เอ้ย
โดย คำว่าสิเว้าง่ายๆก็
ทุกข์ยากอ่ะ
เรื่องที่เพิ่นมีลูกหรอกลูกน้อยเพิ่นพิการก็บ่ต้องเว้าถึงเนาะพี่น้องเพราะว่าจังใดก็เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วไผไผอยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เนาะก็มันผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยไปก่อนเนาะ
เออ เออ
คำว่านั่นก็ บ่ยาวก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นใจครอบครัวนี้นำแหน่เนาะ
ทุกข์ยากลำบากเลย
เพราะว่าเพิ่นพิการ
อืม
อัมพฤกษ์อัมพาตย่างบ่ได้แล้วก็
เลี้ยงลูกก็เลี้ยงผู้เดียว
<laughs> ก็ส่ำเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
อ่ะ เจ็บโซ่เจ็บไข้มากอะเบิ่งผู้เดียวแหละ
เจ้า เพราะว่าเรื่องมันเกิดแล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็ปล่อยให้มันผ่านไปก็ได้ เพราะเราเราก็คือสิบ่อยากให้มันเกิดขึ้นมาแบบนี้เนาะพี่น้อง คนเรา <laughs> คนเรามันผิดพลาดไปพี่น้องก็ คือบางครั้งบางเทื่อก็ เรา
นั่นล่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตแต่มีลูกน้อยได้จั่งใดประมาณนี้เนาะก็
อืม
ก็มันพลาดไปแล้วก็ <laughs> ให้อภัยเนาะพี่น้องครอบครัวนี้ก็ เพราะว่าจั่งใดมันพลาดไปแล้วเนาะ
บ่จักแนวสิเฮ็ดแนว
เจ้า ก็คิดเห็นใจเพิ่น
จักสิไปไส เงินค้ำก็บ่มี
เจ้า
สิไปไสต่อก็บ่ได้
โดยโดย
อยู่แต่ในเรือน การกินก็บ่สะดวกและ
เจ้า
ทุกข์ยากก็อยู่นำกัน เอากันแหละ
แต่ เรื่องเรากินข้าวกินน้ำนี่ก็ กินได้ปกติแซ่บอยู่แม่นบ่
อืมปกติแถบ
ปกติ
เจ้า แต่ก็
กินแบบอาหารการกินนั่นแหละบ่สะดวกนะ
แบบ นวดนวดให้เพิ่นนี่มันมันบ่ดีมันก็สิไข้ขึ้นอยู่บ่
เออนวด
แบบ นวดทุกมื้อคุมื้อนะได้
อืม
เออได้นวดอยู่
นวดอยู่บ่ อ๋อ
อืม
นวดบีบคั้นแล้วเวลาเจ็บมา
มันเจ็บตลอด
เจ็บมาเลยก็นวดคั้น
บ่มีวันเช้าเจ็บอยู่ตลอดเวลามัน
อ๋อ
บีบ
เจ็บ
นี่เจ็บบ่นี่
ใส่ยานวดเอา
อืมเจ็บยากินยาพารา
ยาพารา
อ๋อ
กินเจ็บ
พอได้บรรเทา
บรรเทา
ก็คือตอนนี้น่ะเราแข้งขาเรายังกระดิกได้อยู่พี่น้อง
เออ เออ
จะเป็น ช่วงช่วงไอ้
เก่าหันละพ่อแม่เอ้ย
ช่วงแอวช่วงสันหลังเนี่ยเนาะ
ช่วงนี้
ถ้ามา นั่งก็ต้องเอามือค้ำเอานะตามที่คลิปเก่าของหมอแม่
เอามือค้ำเอา
ตามที่คลิปเก่าของหมอยาวถ่ายอยู่อะ
มือจนลูนมือ
เจ้า
ลูน
ก็คือ
อยากแนวสิเฮ็ดนึง
โดย
อยากสิเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่เอ้ย
ก็เพราะว่า
งัวควายก็บ่มี
ที่เอายาให้กินบ่ของมื้อนี้หรือว่าปาดอีกมาอีก หรือว่าผ่าตัดบ่คือจั่งใด
ที่
ก็บอกแนะนำให้ผ่าตัดตอนนั้น
อันหลัง
เพิ่นแนะนำให้ผ่าตัดแม่นบ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นว่าเท่าใดอันเรื่องค่ารักษาคำว่าถ้า
โอ้โห
จักแล้วจักจักเพิ่นอยู่เอาเท่าใดนะเฮาคิดว่า
แพงนะ
แพงแล้วว่ะ
โอ้ใส่ ใส่เหล็ก
ใส่เหล็กผ่าตัด
ผ่าตัดใส่เหล็ก ในกระดูกใส่หลังเสริมเหล็ก
โดย
เสริมเหล็กว่าไปแนะนำไปเวียง เพิ่นแนะนำไปผ่าตัดอยู่เวียงโอ้ยว่ะ
อ๋อ แม้แต่โรงพยาบาลน้อยๆเราก็ยังบ่มีเสียแล้วเนาะ
อืม
คือขึ้นโรงพยาบาลใหญ่ก็คือว่าแหละเนาะ
อืมแม่น โดย จักในสิเฮ็ดหนึ่ง จักสิเฮ็ดแบบใดเด้วะ
พากันไปหาหยังจะมาก็สู่กันกินแต่ละมื้อ
หน่อไม้
หน่อไม้
ปะปะลูกน้อยเมียนแล้วก็ให้ เอื้อยเบิ่งแล้วก็ไปหาหน่อไม้แกง
อ๋อเบิ่งน้องได้บ่นี่
ได้แหละเวลานอนแล้วก็เบิ่งไปหั่นแหละเด็กน้อยเบิ่ง
เก่งเนาะ
ก็เบิ่งแลเพิ่นก็ก้วย
โอ โดยโดยโดย
อยู่อู่พุ่นแหละพ่อก็อยู่นี่แหละ
เจ้าเจ้า เก่งน้อยล่ะอายุจักปีอะนะ
ก็ไปหา เจ็ดปี
อ๋อ
เจ็ดปีนะ
โดยโดย
เจ็บ
เจ็ดแล้ว
อันน้อง อันน้องก็ได้แหละเนาะ
เอาน้อง เวลาน้องรับแล้วก็เพิ่นแน่กวยแล้ว
น้องไปซักยามาบ่น่ะ
ไปซักอยู่
ในแขนน่ะแม่นบ่
แม่น
จักมื้อแล้ว
ฮอดแล้วเดือนสองเดือนนี่
อ๋อเป็นแผลเป็นเด้เนาะ
อืม อืม อืม
ก็เคสนี้ก็ คำสิว่าก็เลาเป็น เป็นเป็นหยังนะที่แต่แรกอะ
เป็นนิ้วแค่ล่าง
เป็น
เป็นนิ่วมาไขลังก็เพิ่นไปไปไปผ่าตัดพี่น้องแล้วก็เหมือนว่าถูกเส้นน่ะเนาะถูกเส้นที่
ไปผ่าตัด
เฮ็ดมันเลยไปเลยนะ ถูกเส้นหม้องใดหม้องหนึ่งให้เราต้องย่างบ่ได้พี่น้อง
ยังบ่ได้
เจ้าแบบ
อัมพาต
ความผิดพลาดแบบใดบ่ยาวก็บ่รู้ดอกเนาะแต่ว่าแรกๆก็เพิ่นว่าเป็นนิ่วมักขลังเพิ่นว่า
เป็นนิ้วแค่ล่าง เพิ่นไปรักษา
ก็เลย เจ้า
ไปผ่าตัดมา
โดยโดย
นั่งผ่าตัดมาแล้วก็ ฮอดสี่ห้าปีแล้วเพิ่นก็ เฮ็ดเวียกก็บ่ได้แหละเฮ็ดอยู่ในเรือนในชานนี่แหละย่างไปย่างมาบ่ได้เฮ็ดดอกหนักหันผัดจักไม่ได้
ที่วันนั้นอันเราย่างบ่ได้แรกๆน่ะประมาณห้าเดือนเนาะแม่นบ่เดือนเท่าไหร่นะเจ้าเอาใหม่ เอา
สองเดือน
สองเดือนบ่
สามเดือน
สามเดือนเนาะ
สามเดือน
สามเดือนเออ
อ่า
แต่เป็นนิ้วมะขลังอะมามามาจักปีแล้วนะ
ช่วงสงกรานต์
ห้าปีเลยห้าปี
ห้าปี
ห้าปี
เออ
จ้าตอนที่ไปผ่าตัดนั่นเท่าไหร่เบิดเท่าไหร่
โดย
นิ้วมะขลังก็
ผ่าตัด
แรกๆนะ
หมดหมด สองสามล้านนี่แหละ
เนาะพี่น้องก็ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องที่ ก็ เสาหลักกันเนาะ เสาหลักครอบครัวป่วยก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เฮ็ดหยังบ่ได้
แม่เคสของหมอยาว
โดย
คนป่วยหลายพี่น้อง
คนป่วย
ที่หมอยาวไปเนี่ยส่วนมากจะมีแต่คนป่วยๆ แล้วก็ทุกข์ทางกาย
น่าสงสาร
แม่น
เฮ็ดหยังก็ยากลำบากบ่มีเงินบ่มีคำ
กายก็ทุกข์นะ ครอบ ส่วนมากจะเป็นเสาเสาหลักครอบครัวเลยที่ป่วยพี่น้องสำหรับ
บ่มีเงินบ่มีคำเฮ็ด
ที่หมอยาวสอง
กินลูก
สองสองเคสสามเคสนี่ที่หมอยาวไปถ่ายมานะ อยากเป็น
กินลูกเจ็บโซมาแห้งกระแตกและเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
โดย นะ ก็ ขาดแคลนในอันในอย่างเนาะพี่น้อง อ่ะเจ้าชื่อนะลืมเลย
นิด
นิด
แม่น
อ๋ออันอ้ายหยังนะ
มันเตือง
เรื่อง
เตืองเนาะนิดกับ
เออ
อ้ายเตืองเพิ่นก็คือ ก็ขอความช่วยเหลือแหละพ่อแม่พี่น้องคำที่ว่าอันนั้นก็ได้
ขอความช่วยเหลือจากพ่อจาก
ขอความช่วยเหลือก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิช่วยเรื่องสิช่วยเรื่องหยังก็บ่ว่ากันเนาะก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิช่วยเรื่องเสื้อผ้าหรือว่า
พ่อแม่นั่นแหละ อืม แล้วแต่พ่อแม่คิดเห็น
ก็ โดยแล้วก็แต่แล้วแต่เพิ่นมีปัจจัยอยากช่วยเนาะ
อืม
ก็มีบ่ยาวก็ สงสารเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่ยาวก็คือบ่ยาวเว้า ต้นคลิปเนาะบ่ยาวก็ บ่ร่ำบ่รวยพี่น้อง เป็นสะพานบุญถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งเนาะถ้าเพิ่นอยากทำบุญ
อ๋อเหรอ
ช่วย คนทุกข์คนยากช่วยคนป่วย
เอ้ย
คนหนึ่งที่พอได้ต่อชีวิตไป
เหรอ เอ้ยเอ้ย
ก็บ่ยาวก็ อาจสิยังเว้าบรรยายให้เบิ่งบ่เป็นดอกพี่น้องก็ให้ภาพบรรยายเบิ่งเลยเนาะ เบิ่งตามภาพเลยบ่ต้อง <laughs> บ่ได้บรรยายหยังหลายเลยพี่น้องแล้วก็
บ่จักแน่สิเฮ็ดหนึ่ง
แม่ๆจ้าจ้า
จักแน่สิจักสิเฮ็ดแบบใด
โดย
มีแต่อยู่แบบนี้แหละหาข้าวหาน้ำมากินทุกมื้อก็ได้
จ้าจ้า อ่าให้บัดนี้เราให้เจ้า ขอบุญขอบคุณอัน เพิ่นพี่น้องฝั่งไทยอะเนาะที่เพิ่นมีปัจจัยอยากอยากมอบให้เจ้าอะเนาะอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ที่เมตตา
โดยโดยให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะเนาะอ่ะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
จ้าจ้าจ้า อ่ะไอ้แต่ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะ
คุณมานะ ที่เมตตาเห็นใจ
ขอ ขอบคุณ
ทุกข์ยากนี่แหละ
ขอบใจ พ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยเด้ที่มาช่วยเหลือ
เจ้า
หอดมาหอดมาถึงแล้ว
ผู้ขาที่ทุกข์ยาก
โดยโดยโดย
บุญเตือง
โดยขอให้อายุ
จ้าจ้า
อายุมันคนยืน
ยืนยาวมั่นคนยืนเด้อสาธุ
โดยโดยสาธุเนาะเพราะว่าเป็นหยังเพิ่นคือเว้าบ่บ่ค่อยได้พี่น้องคือ
เออ
บ่ยาวก็อธิบายว่า
อืม
บ้านดงหมากยางต่างเมืองที่ว่ากับบ่ยาวอยู่เนาะก็เพิ่นก็สิเว้าอีกภาษา
อืม เว้าคนละภาษา
แม่นภาษาลาวเทิงถ้าว่าสิเว้าง่ายๆเป็นแปลนกับพี่น้องอีกชนเผ่าหนึ่ง
เออ เว้าภาษาละเทิง
ยังดีเด้อเพิ่นยังเว้ากับบ่ยาวสื่อสารพอได้เนาะ
อืมเอาได้
ถ้าเพิ่นเว้าภาษาของเพิ่นเว้ามานี่บ่ยาวฟังบ่รู้เรื่องเลย
บ่ได้ เออ
แม่นๆเพิ่นก็เลย
ขอบใจหลายๆ
เจ้า การสื่อสารของบ่ยาวกับเพิ่นก็เลยมันก็เลยแบบคือจั่ง บ่ค่อยเข้าใจกันพี่น้อง เพิ่นก็
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
เจ้า
มาหอดแล้ว
อ่า ซั่นโอเคเด้อสบายดีเด้อเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย เลย
จ้าจ้าจ้าอันสบายดีก่อนน้องล่ะ
สบายดี
จ้าสบายดีจ้าสบายดีน้องล่ะ
สบายดีล่ะ สบายดีล่ะ
โดยโดย
เออ ดี
โอเคเนาะพี่น้องบ่ยาวมาปิดคลิปอยู่เฮือนบ่ยาวคือเก่าเพราะว่า ตอนที่บ่ยาวปิดคลิปอยู่บ้านหนองหมึกยางตอนนั้นน่ะบ่ยาวลืมเปิดไมค์ให้พี่น้องก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ สำหรับเคสของอ้ายเตืองเพิ่นนี่ก็ น่าสงสารหลายพ่อแม่พี่น้อง บ่ยาวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เคสของ อ้ายเตืองเนาะ ก็ขอความช่วยเหลือแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง อยากช่วยแบบใดก็แล้วแต่เนาะ เพิ่นก็เลี้ยงลูกน้อยสามคนพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นไปตรวจอยู่ โรงพยาบาลน่ะ ตอนแรกเพิ่นเป็นนิ่วหมากขลัง แล้วเพิ่นไปผ่าตัดแล้วก็เหมือนผ่าตัดถึกเส้นถึกหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ย่างบ่ได้ ก็ที่นี่มันน่าสงสารที่มีลูกน้อยสามคนน่ะเนาะมีแต่ เมียกับแม่พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่ง ลูก เจ้าของก็ช่วยหยังเพิ่นบ่ได้เนาะเรื่องที่เพิ่นมีลูกน้อยแล้วก็เพิ่นพิการน่ะก็ บ่ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องคือคนเรามันผิดพลาดไปแล้วเนาะ ก็ถือว่าช่วยชีวิตมนุษย์นำกันพ่อแม่พี่น้อง บ่ยาวก็ ขอบุญขอบคุณพี่น้องทางฝั่งไทยอะเนาะที่มีปัจจัยอยากช่วย เคสของอ้ายเตืองเนาะที่ส่งเสื้อผ้ามาให้เด็กน้อยลูกเพิ่นน่ะเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนขอให้ร่ำให้รวยเนาะมีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายและสุขใจสบายใจเด้อสาธุบ่าวยาวขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าบ่าวยาวก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกทุกคนเนาะที่ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวจนจบเนาะ บ่าวยาวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ ที่กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง